นักท่องเที่ยวสาวชาวออสเตรเลียสองคนนี้ พวกเธอมีชื่อว่ารูดี้และจอร์แดน และพวกเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก เพราะพวกเธออยากที่จะมาสัมผัสกับธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเธอจะพูดถึงประเทศไทยกันว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมา พวกเธอก็อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย และตอนนี้พวกเธอก็กำลังเดินทางไปที่สนามบิน เพื่อที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย โดยการเดินทางในครั้งนี้ เธอมากับเพื่อนของเธอที่มีชื่อว่าจอร์แดน จากนั้นเธอก็เดินทางมาถึงที่สนามบิน และก็ได้ไปนั่งกินเบอร์เกอร์ที่ร้านแมคโดนัลล์และในตอนนี้เธอก็กำลังคุยกับแฟนของเธอ และก็คุยกับแฟนของจอร์แดนว่า พวกเธอจะเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไทยกันสองคน ต่อมาพวกเธอก็ได้ไปนั่งแถวสนามบิน เพื่อที่จะรอให้สนามบินออกตั๋วสีชมพูให้กับพวกเธอ ซึ่งเป็นตั๋วสำหรับใช้ในการท่องเที่ยว พอตั๋วออกแล้วพวกเธอก็เดินทางขึ้นเครื่องบิน และได้เดินทางไปถึงประเทศสิงคโปร์เพื่อที่จะขึ้นเครื่องบิน และเดินทางไปต่อที่ประเทศไทย แล้วตอนนี้ที่สิงคโปร์ก็เป็นเวลา5โมงเย็นแล้ว และในตอนนี้พวกเธอก็กำลังนั่งรอเครื่องบินมาสักพักหนึ่งพอถึงเวลาที่เครื่องบินมา พวกเธอก็ได้ไปขึ้นเครื่องบิน และได้เดินทางไปต่อที่ประเทศไทย พอพวกเธอเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว พวกเธอก็ได้บอกว่า นี่เป็นเที่ยวบินที่เร็วที่สุดที่เธอเคยขึ้นมาเลย เพราะว่าใช้เวลาไม่นาน เธอก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว จากนั้นพวกเธอก็เดินทางออกไปหน้าสนามบิน เพื่อรอให้รถที่เธอได้เรียกเอาไว้มารับเธอไปที่ห้องพัก ที่พวกเธอได้จองเอาไว้ ในเวลาต่อมาพวกเธอก็เดินทางมาถึงที่ห้องพักแล้ว และในตอนนี้ลูบี้เธอก็บอกว่า เธอเหนื่อยเกินกว่าที่จะไปเที่ยวที่ไหนแล้ว เธอจึงจะขอเข้านอนก่อน แล้วพรุ่งนี้เธอจึงจะไปเที่ยว ในเช้าวันต่อมาลูบี้ก็ได้บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกของเธอในประเทศไทย และตอนนี้เธอรู้สึกเวียนหัวมาก เพราะว่าเธอมีอาการเจ็ตแลก ต่อมาเธอก็ได้ไปอาบน้ำและก็ได้ไปแต่งตัว เพื่อที่จะออกไปกินอาหารเช้า พอเธอเดินกลับมาที่ห้อง หลังจากที่กินอาหารเช้าแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าพนักงานของโรงแรมได้มาทำความสะอาดของห้องเธอ และได้วางตุ๊กตาหมีเอาไว้ให้ด้วย ซึ่งเธอบอกว่ามันน่ารักมากๆ ต่อมาเธอก็ได้ไปนั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำของโรงแรม เพราะเธอกำลังรอให้รถโบ๊ทมารับพวกเธอไปที่ชายหาดฟรีดอมบีช หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ชายหาด แล้วตอนนี้พวกเธอก็กำลังเดินทางลงมาที่ชายหาดฟรีดอม รูบี้เธอบอกว่าเธอรู้จักมันผ่าน TikTok เมื่อเธอได้เห็นมัน เธอก็รู้สึกอยากที่จะมาที่นี่ เพราะในวิดีโอที่เธอได้เห็นที่ชายหาดแห่งนี้มันดูสวยมากๆ เธอจึงอยากจะมาลองดูสักครั้งว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า พอรูบี้มาถึงและได้เห็นกับตาของตัวเอง เธอก็รู้สึกว่าที่นี่มันสวยงามมากๆ มันเหมือนที่คิดไว้เลย แล้วรูบี้เธอยังได้สั่งน้ำมะม่วงปั่น ส่วนจอแดนเธอก็ได้สั่งน้ำกล้วยปั่นมากิน แล้วจากนั้นพวกเธอก็ยังได้สั่งมันฝรั่งอบชีสมากินอีกด้วย พอรูบี้เธอได้กิน เธอก็บอกว่ารสชาติของมันไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษ จากนั้นพวกเธอก็ได้เล่นน้ำที่ชายหาดแห่งนี้ ในเวลาต่อมาพอพวกเธอเล่นจนเหนื่อย พวกเธอก็กำลังจะเดินทางกลับ และพวกเธอก็บอกว่าตอนนี้พวกเธอเหนื่อยมากๆ แล้วตอนนี้พวกเธอก็กำลังหาทางออกไปจากที่นี่ แต่พวกเธอไม่รู้ว่าทางออกอยู่ที่ไหน พอเดินทางมาได้สักพัก รูบี้เธอก็ได้บอกว่า ตอนนี้จอร์แดนไม่ค่อยสบายมากนัก เธอรู้สึกเหมือนจะหมดสติได้ตลอดเวลา รูบี้จึงพยายามที่จะโบกรถสกูตเตอร์ พอหลังจากที่มีรถสกูตเตอร์มารับพวกเธอ และพวกเธอก็ได้ให้รถไปส่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อที่พวกเธอจะได้พักผ่อน พอมาถึงพวกเธอก็ได้สั่งไอศครีม และก็มันฝรั่งทอดมากิน หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้เดินทางกลับไปที่ห้องพัก และก็ได้เล่าว่าพวกเธอโชคดีมากๆ ที่มีรถสกูตเตอร์ผ่านทางมา ตรงจุดที่พวกเธออยู่กันพอดี พวกเธอจึงได้ให้เขาพาไปส่ง เธอรู้สึกขอบคุณเขามากๆ ต่อมาเธอก็ได้เดินทางไปที่ตลาดแห่งหนึ่ง และก็ได้ไปหาร้านอาหาร เพราะพวกเธอรู้สึกหิวมากๆ ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ร้านผัดไทยแห่งหนึ่ง และก็ได้สั่งผัดไทยและก็ผัดซีอิ๊วมากิน รูบี้และจอร์แดน พวกเธอบอกว่าพวกเธอไม่เคยกินผัดไทยมาก่อนเลย เธอจึงอยากจะลองกินมันดู พอกินเสร็จแล้วพวกเธอก็เดินทางกลับไปที่ห้องพัก เพื่อที่จะเข้านอน ในวันต่อมารูบี้เธอก็บอกว่า ตอนนี้พวกเธอกำลังจะไปทานอาหารเช้ากัน จากนั้นพวกเธอก็ได้เข้าไปที่ร้านอาหาร และก็ได้ไปสั่งอาหารเช้ามากิน พอหลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้า และก็ได้ไปเดินที่ตลาด จากนั้นจึงไปปาร์ตี้ที่ชายหาดแห่งหนึ่ง จากนั้นจึงได้ไปสังสรรค์กันที่ผับแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องพัก ในวันต่อมาพวกเธอก็ได้ลงมากินอาหารเช้าที่โรงแรม หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางขึ้นรถตุกๆ แล้วก็ได้บอกว่าตอนนี้พวกเธอกำลังจะเดินทางไปที่ชายหาดพาราไดซ์ พอพวกเธอมาถึง พวกเธอก็ได้ลงไปเล่นน้ำ และพอเล่นเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปเดินที่ถนนแห่งหนึ่ง แล้วรูบี้เธอได้เล่าว่าที่ชายหาดของที่นี่มันสวยงาม และน้ำก็ใสสะอาด ฉันบอกได้เลยว่าชายหาดของที่นี่มันดีเท่าๆกับที่บาหลีเลย แล้วตอนนี้รูบี้เธอก็ได้เห็นว่าฝนกำลังใกล้ที่จะตก เธอจึงได้เดินทางกลับไปที่พัก พอพวกเธอเดินทางกลับมาถึงที่พัก พวกเธอก็กลับต้องพบว่าฝนตกหนักมาก นั่นทำให้พวกเธอไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เลย พอฝนหยุดตกแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหาร เพื่อที่จะกินข้าวเย็น ต่อมาพวกเธอก็ได้มาเดินเล่นที่ตลาด และก็ได้พบเข้ากับร้านขายเครป พวกเธอจึงได้สั่งเครปมากิน หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางกลับไปที่ห้องพัก ในเช้าวันต่อมา พวกเธอก็ได้ลงมากินอาหารเช้า ก่อนที่จะไปเกาะพีพี พอมาถึงพวกเธอก็ได้ไปเล่นน้ำและได้ชมธรรมชาติ พร้อมกับล่องเรือไปสำรวจถ้ำในบริเวณเกาะแห่งนี้ รูบี้เธอได้บอกว่าน้ำทะเลของเกาะที่นี่มันสวยงามมาก เธอไม่เคยเห็นน้ำทะเลที่ไหน เป็นสีฟ้าและสวยงามขนาดนี้มาก่อน พอพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน รูบี้และจอร์แดนก็ได้เดินทางกลับมาที่ภูเก็ต แล้วตอนนี้พวกเธอก็รู้สึกหิวมากๆ พวกเธอจึงได้เดินไปที่ร้านอาหาร ในวันต่อมาพวกเธอก็มากินอาหารเช้ากัน และรูบี้ก็ได้แซวกับจอร์แดนว่า เธอไม่เคยเห็นใครกินน้ำกล้วยปั่นบ่อยเท่าเธอมาก่อนเลย เพราะตั้งแต่ที่เธอมาที่นี่ เวลาที่เธอจะสั่งน้ำปั่นอะไร เธอก็เอาแต่สั่งน้ำกล้วยปั่นตลอดเลย ในเวลาต่อมาพวกเธอก็ได้เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง และได้เข้าไปเที่ยวชมธรรมชาติและทิวทัศน์ของวัดแห่งนี้ ก่อนที่จะกลับมาที่โรงแรม และได้มานั่งอยู่ที่สระน้ำ พอตกเย็นแล้วพวกเธอก็ได้เดินทางไปที่ร้านอาหาร เพื่อที่จะทานอาหารเย็น และก็ได้ไปแวะที่ร้านนวด พร้อมกับร้านสะดวกซื้อ ก่อนที่จะกลับมาที่ห้องพัก ต่อมาเธอก็ยังได้โชว์ของกินที่เธอได้ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อให้ดูด้วยว่าเธอซื้อมาเยอะแค่ไหน และเธอได้บอกว่าของพวกนี้มันดูน่าอร่อยและก็น่าทึ่งมากๆ รูบี้เธอจึงได้หยิบขนมบางอย่างขึ้นมากินแล้วเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ จากนั้นเธอก็ไปแต่งตัวและก็ได้เดินทางออกไปหาอะไรกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และได้ไปปาร์ตี้ที่ผับแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่ห้องพัก พวกเธอก็ได้ไปสั่งเครปกล้วยหอมมากิน และก็ได้มานั่งกินเครปกล้วยหอมที่พวกเธอได้ซื้อมาที่ห้องกันอย่างเอร็ดอร่อยก่อนที่จะเข้านอน ในเช้าวันต่อมาพวกเธอก็ได้ลงมากินอาหารเช้าที่โรงแรม และได้ไปเดินเล่นที่ชายหาดแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะไปเที่ยวที่ตลาดในภูเก็ต พอตกเย็น เธอก็ได้ไปที่ผับเพื่อปาร์ตี้กันอีกครั้งหนึ่ง ในเช้าวันต่อมา เธอก็ได้บอกว่าเธอเหลือเวลาอีก 2 ชั่วโมงในประเทศไทย ก่อนที่เธอจะกลับไปที่ประเทศของเธอ รูบี้เธอได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการมาที่นี่ไว้ว่า เธอรู้สึกดีมากๆ ที่ได้เดินทางมาที่นี่ ทะเลของประเทศไทยมันสวยงามมากๆ มันเหมือนกับที่เธอเห็นในวิดีโอและในโซเชียลมีเดีย และผู้คนของที่นี่ก็เป็นมิตรมากๆ เธอบอกว่าเธอรู้สึกเสียดายที่วันนี้เธอจะต้องกลับไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าฉันมีโอกาสได้กลับมาที่นี่ ฉันจะกลับมาอย่างแน่นอน เพราะว่าฉันรักที่นี่ หลังจากนั้นเธอก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และก็ได้เดินทางกลับไปที่ประเทศของเธอ และเรื่องราวของเธอก็ได้จบลงแล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่า ขอบคุณครับ